ตามกระแสหมอลำ กดติดตามนำแหน่เด้อ
สวัสดีค่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี ช่องหมอลำมันมวนเบอร์สุภูสุคนค่ะเมื่อนี้แอดมินจะขอมาพูดถึงคณะหมอลำที่ตั้งใหม่เนาะพี่น้องค่ะนั่นก็คือคณะ อีสานนครศิลป์ซึ่งเป็นหมอลำคณะของเฮียหน่อยนะคะเฮียหน่อยที่เคยทำให้กับเสียงอีสานเนาะแล้วก็ รวมทุนกับเฮียโนตค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งเป็นหมอลำน้องใหม่แต่บ่ใหม่ค่ะพี่น้องจังไหนคือว่าจังสั่น เพราะศิลปินแม่เหล็กนะคะ ตัวดึงเนาะพี่น้องตัวนำตัวชูโรงเป็นอ่า ศิลปินหมอลำที่ผ่านการเดินสายมา มีประสบการณ์หรือว่าชั่วโมงบินหลากหลายพอสมควรค่ะบ่ว่าจะเป็นอ่าแม่เป้ารัศมีมณีนพ อ่าเนตรนภาพญาแล่ เหมียวลัคนา ยอดไพนะคะ แล้วก็พระเอกนุกเกอร์กฤษกร แล้วก็ตัวชูโรงที่สำคัญอีกนะคะก็คืออ่าน้องอายปาริตานะคะซึ่งคนนี้บอกเลยว่าบ่ธรรมดาค่ะพี่น้อง เป็นถึงดีกรีนักร้องแชมป์ประกวดสิบแปดสมัยเนาะพี่น้อง เดินสายช่วงกลางวันเป็นอ่ารายการแล้วก็ออกรายการทีวีพร้อม สำหรับอายปาริตามีชื่อเสียงในเรื่องของอ่า โซเชียลเนาะพี่น้องแล้วก็ มีในเรื่องของการประกวดในการเดินสายนำ ถือว่าศิลปินมีแต่ระดับคุณภาพค่ะพี่น้อง แล้วก็รูปแบบของเวที เวทีที่เขาเห็นเนาะพี่น้อง ก็เป็นเวทีมาตรฐานนะคะของหมอลำมูของหมอลำใหญ่เนาะพี่น้องก็คือเวทีสิบสองห้อง ใส่เวทีนางลานสิบสองห้อง ระบบเสียง ก็ใส่ระบบเสียงมาตรฐาน ระบบ mix เสียงเนาะพี่น้องก็ได้อ่า มือ mix ที่ประสบการณ์ ถึงสิบห้าปีเนาะพี่น้องที่มาอยู่กับเฮียหน่อยเนาะแล้วก็ทีมไฟ production ไฟกับเป็น production ที่ มืออาชีพเนาะพี่น้อง ซึ่งทุกอย่างองค์ประกอบองค์ร่วมมาผสมผสานกัน แล้วบวกกับ เฮียหน่อยเองกะได้มีประสบการณ์ในการทำวงหมอลำเนาะพี่น้อง ได้รู้จักกับ ทีมผู้จัด โปรโมเตอร์ใหญ่นะคะก็คือพระประแดงโปรโมชั่น ซื้อคิวอีสานนครศิลป์ค่ะพี่น้อง ลงกรุงเทพแหม่ต้นเดือน ปลายเดือน ต้นเดือนปลายเดือนเฮ็ดให้หมอลำอีสานนครศิลป์มีคิวงานการแสดงที่รองรับอยู่แล้วค่ะพี่น้องบ่ต่ำกว่าร้อยคิวงาน นี่เฉพาะในโซนของกรุงเทพและกับปริมณฑลเนาะพี่น้อง เป็นสิ่งที่น่าจับตามอง แล้วงานเจ้าภาพก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ งานเจ้าภาพตามต่างจังหวัดเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นงานบุญอ่ากฐิน ออกพรรษาลอยกระทง หรือว่าจะเป็นเทศกาลเนาะพี่น้อง เทศกาลปีใหม่ เทศกาลสงกรานต์ตอนนี้ก็กำลังเข้ามาค่ะพี่น้อง คิวงานถือว่ารัวมาก เพราะว่างานที่เข้ามากะเป็นงานที่อ่าเพิ่นได้เห็นผลงานการแสดงเนาะจัดเต็มค่ะ น้องนางหางเครื่องล้นเวทีอ่าทีมผู้นำโปรดักชันก็มีแต่สุดยอด แล้วจุดเด่นที่สำคัญอีกจุดหนึ่งของอีสานนครศิลป์คือ การปรับเปลี่ยนค่ะพี่น้องกับปรับเปลี่ยนให้ถูกใจแฟนคลับเนาะพี่น้อง คิดเบิงออนทัวร์ในกรุงเทพที่เดินสายเนาะรอบนี่เป็นรอบที่สามสคริปต์บ่ซ้ำกันค่ะ เปลี่ยนทุกอาทิตย์เพื่อให้แฟนคลับที่มารับชมหน้างาน อ่าบ่ให้เกิดการจำเจเนาะพี่น้องบ่ให้เกิดการเบื่อหน่ายอ่า แล้วก็พี่น้องก็ได้มาเบิงผลงานใหม่ๆอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดเวลา แล้วศิลปินที่เป็นส่วนของ New Gen ที่รับเข้ามาเนาะพี่น้องที่ออดิชั่นเข้ามาในโครงการหมอลำอะคาเดมี่เนาะเพิ่นกะมีการฝึกร้องฝึกรำอยู่ตลอดเวลาค่ะพี่น้อง เพื่อให้อ่าเกิดความเชี่ยวชาญแล้วก็เกิดประสบการณ์เนาะพี่น้อง เพิ่นก็มีการร้องทั้งบ่ว่าจะเป็นเพลงโชว์หมอลำแล้วก็หัดร้องหัดลำเพื่อเลือกที่จะเดินสายบ่ว่าจะเป็นอาศิลปินที่เป็นคู่จิ้นบ่ว่าจะเป็นอานนท์จุ้ยจังใดกะฝากพี่น้องติดตามเนาะหมอลำคณะอีสานนครศิลป์ถือว่าเป็นหมอลำน้องใหม่ที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคณะ ซึ่งเขามาติดหนึ่งในห้าหรือว่าหนึ่งในสิบของหมอลำทางเลือกในวงการลูกทุ่งหมอลำอีกคณะหนึ่งเนาะพี่น้องอ่ารองมาจากอ่าระเบียบวาทศิลป์ประถมบันเทิงศิลป์เสียงอีสานศิลปินภูไทยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละพี่น้องและกรัตนศิลป์ซึ่งเป็นอ่าหมอลำบรมครูเนาะพี่น้องก็มีอีสานนครศิลป์มาต่อท้ายอีกคณะหนึ่งเนาะพี่น้องให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เลือกเสพผลงาน เพื่อสืบสานวัฒนธรรมของคนอีสานบ่ให้สูญหายไปเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นการสร้างอาอาชีพให้กับกลุ่มคนที่ต้องการสืบสานวัฒนธรรม จังใดพี่น้องกะ อย่าลืมติดตามเนาะพี่น้องหมอลำอีสานนครศิลป์เดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาตอ่านำคลิปบางช่วงการแสดงเนาะพี่น้องอ่าโชว์สุดอลังการจากเพจหมอลำอีสานนครศิลป์มาให้แฟนคลับได้เบิ่งผลงานการแสดงของหมอลำอีสานนครศิลป์ปีแรกเข้าไปรับชมคลิปได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นำค่ะ
คนเล่าขานวิญญาณพูดผี อยู่กลางพงพีนั่นคือผีตาโขนกำฝ่ายเมืองเลยมีมานานดนตั้งแต่เหล่าบรรพชนฟ้าวตานต่อมา ย้อนขึ้นไป ในคราวการก่อนพระเวสสันดรเห็นเพียรภาวนาท่านทรงครองศีลกลางไพพฤกษา เหล่าสัตว์นานาพูดผีได้เพิ่งบุญ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณน้ำใจไมตรีจิต ขอบคุณมิตรพี่น้องทั่วทุกสาย มิตรแกนแฟนหมอลำไม่เสื่อมคลาย ด้วยใจหมายสร้างสรรค์เพื่อผลงาน นี่คืออีสานนครศิลป์กับแฟนเพลงครับ ในนามนี้ขอฝากแฟนเพลงไว้สู่อ้อมใจแฟนเพลงด้วยเถิดหนา เปรียบประดุจแสงทองส่องนภาส่งลงมาสู่กลางใจของแฟนเพลง ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคาม แฟนคลับแฟนเพลงพี่น้องทุกๆชมรมครับแฟนเพลงครับ ฤดูกาลแรกของทีมงาน สู่อ้อมใจพี่น้อง พี่น้องยกให้รอบนอกนะครับสื่อบัตรจองตัวกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ชำเลืองเน้นส่งเสียงหน่อยจ้า สุดยอด แดนเซอร์สาวสวยครับ เอ้า เฮ้ยยิ้มหวานๆจ้า ขอบคุณผู้ปิดทองหลังพระทีมงานและเจ้าหน้าที่ชุดแปด พี่น้องเอ๋ย เสียงไล่แค้นดังจุดจนสีมนใส่ทางลำ นำนิท่านแก้มสมัยค่อยถือแก่คนไทยบ้าน เป็นมุ่งมั่งตั้งแต่เข่าปุญญาเฮาเป็นปั่นปอน คือลำเลืองต่อก่อนบทอ่อนซอดอินอ่อยพญาต่อยใส่เหลืองลำ อีสานนครศิลป์มานำ นำเสนอผลงานอาจารย์สายฝนผู้แต่งก่อนเขาเริ่มเรื่อง บอนในเครื่องคัดของอโหสิจะได้ว่ามาหามันปวดประหลาดบัดแต่งสั่งน้อยป่าย เคลื่อนนี้ลูกหลานอีสานนครศิลป์ขอน้อมเสนอนิทานในของเรื่อง ข้าแต่แถนสายแน่นทรยศ บทนิทานม่อนสวรรค์อธิบายค้นโง่ มอบให้ตัวละครเบาความชัดเจนที่ตามเบิง ถึงเวลาสิเริ่มเชิญท่านผู้นั้นเฟิงผู้แล้วนองเอ้ย